เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับเกม minecraft dungeons กันต่อนะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ผมไปฟาร์มแรดรายวันมาได้ของมาก็คือเป็นรวงข้าวมหัศจรรย์ไว้อัญเชิญลามะมาช่วยต่อสู้กับ beacon ที่ถูกครอบงำเหมือนจะเป็นเอาไว้แบบกดแล้วใช้ลำแสง beam ได้ ซึ่ง beacon ที่ถูกครอบงำเนี่ยซื้อมาจากร้านค้า อันนี้ไปเพิ่งซื้อไป แต่ว่าตอนที่ซื้อไม่ได้อัด ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองลงด่านใหม่ที่เราเพิ่งปลดล็อกก็คือโถงปราสาทไฮบล็อกกันนะครับ มาเริ่มเลยแล้วกัน ตอนนี้เราเวลยี่สิบสอง ถ้าอันนี้ยี่สิบสองด้วยกันมันก็จะเท่ากันใช่ไหม แต่ถ้าเราเอาแบบว่าผ่านด่านก่อนก็เอาระดับสี่ก่อนละกัน โถงปราสาทไฮบล็อก
You've made it to the abhorrent abode of the Arch-Illager,
เราจะมาถึง ยังรังของอาร์คอีเลนเจอร์
High Block Castle.
ปราสาทไฮบล็อก
The halls are crawling with soldiers and sorcerers, so keep your blade at the ready and your wits about you.
ตรงแห่งนี้เต็มไปด้วยทหารและนักเวท เดินไปมา ฉะนั้นจงเตรียม ดาบไว้ให้พร้อมและ ตั้งสติให้อยู่กับตัว
Find the Grand Throne and confront the Arch-Illager.
ตามหาราชาบัลลังก์เผชิญหน้ากับอาร์คอีลันเจอร์ น้องหมู น้องหมูตัวนี้เราได้มาจากตอนเราทำเหมือนคล้ายๆเป็นผามันถึงเวลแล้วมันแจกน้องหมู น้องหมูตัวดำ ทำไมมันโล่งแปลกๆ อ๋อ นึกว่าไม่มีศัตรูซะแล้ว เฮ้ย อุ้ย อุ้ย ตีแรงจัง เข้าไม่ได้สิ อุ้ย ระยะมัน ระยะมันในนี่ใกล้กว่าเรา งั้นเราธนูยิงแล้วกัน ไม่เห็นละสิ โอ้ เกินไป เกินไป น้อง เดี๋ยวแผนที่แป๊บ ต้องลงไปข้างล่างสินะ อะไรอ่ะ นักเวทเยอะอยู่นะ ตรงนี้มีของ มีไห อึ๊บ ถูกทางปะ แต่ทางนี้มีทางไปหน่อยนึง เผื่อมีของ มาเช็คก่อน โอเค ไม่มีอะไรเลย อู้ ไอ้ตัวนี้ยังพอสู้ไหว ได้ชุดเกราะต้องใช้ไอ้นี่เลยธนูสู้ เอาเรือม้าลงมาช่วยหน่อยสิ น้องลามะ แผนที่แป๊บโอเคมีทางขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวไปเช็คก่อนว่าข้างบนมีอะไร ไม่มีอะไรทางตัน นึกว่ามีอะไร ฝั่งนี้นะ อุ้ย ไม่มีอะไรเลย โอ้โหศัตรูเยอะ เดี๋ยวที่ถูกทางแล้วใช่ไหมโอเค เหมือนข้างบนขึ้นไปได้เดี๋ยวไปสำรวจข้างบนแป๊บนึง โอ้นักธนู ไม่มีอะไรเลย อือหือทางขวามีอะไรไหม มีหีบ ตรงนี้ขึ้นได้ปะไม่ได้ อ๋อทางขึ้นอยู่นี่ กลางไอ้นี่ก่อนบาเรียก่อน โอ้ยเยอะเยอะ มันดักทางขึ้นน่ะ โอเคเอ้ยข้างล่างมีไหไม่เห็น โอเคขึ้นมาก่อนแป๊บนึงนะ เหมือนว่าเราเวลอัพแต่ว่าเรายังไม่ได้อัพไอ เกาะใช่ไหมขอดูก่อน เอ่อต้องใช้สองเหรอ เราไปแค่หนึ่งเอง งั้นเดี๋ยวค่อยอัพ เหมือนตอนนั้นเราอัพไปเวลหนึ่งแล้วมันขาด ต้องเรา level up ก่อนถึงจะได้ enchant เพิ่ม เอ๊ะทางนี้ไปได้นี่ อุ้ยอะไรอ่ะอ๋อ จอมเวทที่ปล่อยเปลวเพลิง ทางไอ้เนี่ย ชอบหนีอ่ะก็ยิงธนูใส่ซะเลย ทางนี้ ทางตัน เรายังไม่ได้ลองใช้อันที่สอง artifact อันที่สองที่เป็นแบบ laser beam เลยนะ เดี๋ยวค่อยใช้ตอนเจอ mini boss หรือบอสก็ได้ โอเคอุ้ยเออเติมเลือดไปก่อนก็ได้ อ๋อทางนั้นยังมีทางเดินไปอีกแต่มีของ อ่านั่นนั่นไงมีหีบจริงๆด้วย บรรยากาศเงียบเหงา มีทางเดินขึ้นไป ขึ้นได้สองฝั่ง อ้าว อย่าบอกเจอ mini boss นะ นั่นไง ตรงนี้เลยแล้วกัน มาเซ่ เออ เจอศัตรู ข้างบนมีอีกตัวใช่ไหม จริงๆเราอยู่ข้างล่างก็ได้นะ เดี๋ยวมันก็ลงมาหาเราเองอะ ลงมาดิ ลงมาดิ โอ้ย น้อง น้องลามาเราเหมือนเป็นตัวเวทอะ เหมือนยิงเวทใส่ ตอนแรกนึกว่ามันจะวิ่งไปกัดหรืออะไรซะอีก เหมือนไอหมาที่เราเคยมี มันเป็นยิงเวท ทำไมเยอะจัง เมื่อไหร่จะหมดสักทีฮะ โอ๊ย โอ๊ย ยังไม่หมดอีกเหรอ เอาหนูไปกิน ติดเป็นได้เหรอจ๊ะ ปุ๊บ ไม่ได้กินหรอก เฮ้ย ทำไมเยอะจัง หมื่นละสิ ไม่ผ่านแล้ว ไม่ให้หีบเลยเลยเหรอ โคตรงกเลย <laughs> ทางเดิน ยาวจังเลย เดี๋ยว โอเค ไปดูทางขวาก่อน เผื่อมีอะไร ไม่มี โอ้โอ้ ไปดูทางซ้ายหน่อย โอ้ธนูเยอะ ได้ เฮ้ย level up ขอ enchant เกราะก่อน สะท้อนความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย มันตีเรามามันก็โดนสะท้อนกลับอ่ะ แผนที่ เอ๊ะ กดผิด ดูแผนที่ก่อน โอเค ทางตรงอย่างเดียวเลย ไม่มีทางลับอะไรอะไรเลย เฮ้ย ตรงนี้มีกล่องเสบียง ขนมปังกับธนูให้เรา ข้างใน มีร้านค้าด้วยเหรอ มีบ้านคนเหรอ เข้าไม่ได้ ตรงนี้มีของไหม ไม่มี เราอาจจะต้องลงไปข้างล่าง โอ้ กระดูก มีน้องหมู ตีได้ไหม ไม่ได้ อืม ลองขึ้นไปทางนี้ดู เผื่อมีอะไร ไม่มีบ้านไหนเข้าได้เลยอะ แล้วฝนก็ตกพรำๆด้วย ไปไหนจ๊ะ อันนี้เป็นเหมือนหอคอยเลย โอ้ย แมงมุม นึกว่ามันจะไม่เจอ ยังอุตส่าห์โผล่มาให้เราเห็นอีก โอ้เยอะเยอะเยอะ อ๋อโดนสตาร์ฟ โดนสตาร์ฟโดยใยแมงมุม อันนี้ก็เป็นหอคอยป่ะ เฮ้ย มีกุญแจ แต่ว่าต้องมาเอากุญแจตรงนี้ เดี๋ยวขอเคลียร์ศัตรูก่อน เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเวลาโดนโจมตีแล้วกุญแจมันหล่น โอ้ ติด ติด ติดกอไม้ โอ้ ติด ติด บู้ ได้ชุด ชุดคุมวิญญาณ เหมือนจะต้อง เอากุญแจไปไข เดี๋ยวขอสำรวจก่อนนะ นี่ไงไขตรงนี้ เออมีพ่อค้าเหรอ ใครอะ ปลดล็อกพ่อค้าช่างไล่มนต์ อ๋อ อาจจะแบบขายเวทมนต์ให้เราหรือเปล่า เดี๋ยวกลับแคมป์ค่อยไปดู ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ ตรงนี้ไปไม่ได้ติด ข้างในมีหีบไหม ไม่มีเนาะ โอเค ไปกุญแจแล้วก็ไปไข เอ้ย ตรงตรงนั้นมันมี มีเหมือนถ้ำเลยนะ เราไปสำรวจถ้ำก่อนไหม นี่มันขโมยกุญแจเรา เออ ร้ายกาจนะ เอา นึกว่าหมดแล้ว ยังไม่หมดอีกเหรอ ตรงนี้เหมือนมีถ้ำ อ๋อ นี่ไงอุโมงค์ มีอะไรอ่ะ Evoker เราต้องสู้กับ Evoker โอ้โอ้ โอ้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 เยอะเยอะเยอะ โอ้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  อ่ะจะ laser beam หน่อยละกัน นี่นี่ <laughs> จะ laser beam ไอ้กุญแจคงงงว่ามันอยู่ไหนวะกลับไม่ถูกเลยมันเลยอยู่เฉยๆข้างในถ้ำใหญ่อยู่นะ อาจจะแค่ลงมาเอาของเฉยๆหรือเปล่า ไม่น่าจะไปทางอื่นเพราะว่ามันเหมือน เราต้องใช้กุญแจไปไขตรงนั้นอย่างเดียว ตัวแวะฟาร์มไปในตัว ฟาร์มของฟาร์มเวล ตรงนี้ตัน ไปทางนี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางซ้ายใช่ไหม นี่ตัน โอเคไปทางซ้าย โอ้ โอ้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  โอ้ ติดเหรอ โอ้ ไม่น่าประมาทเลย ทางนี้ทางตันแต่มีทางขึ้นข้างบนอ๋อนี่คือทางออก งั้นไปดูอีกทางหนึ่งก่อนก่อนออก อันนี้มีของไหม ไม่มีของเหรอ อุตส่าห์แวะมา หลอกให้เรามานี่ เอ๊ะไปทางออกก่อน เราลุมมามาโผล่ก่อนนะอีกทางหนึ่ง อะตรงไหนอะ อ้าวมาโผล่ด้านใน อย่างนี้ก็ไม่ต้องมีกุญแจก็ได้นี่เอ้ยพ่อครัวเหรอใส่หมวกเหมือนพ่อครัวเลย โอ้ลืมอะไร โอ้ ตรงนี้มีอาหารให้กินเหรอ นึกว่าให้อาหารกินคือมันให้เราทำลาย อ๋อมันให้เราทำลายอาหาร ข้างบนใช่ไหมมันบอกมีข้างบนที่มีอาหารให้เราทำลายอยู่ มันจะได้ไม่มีแรงมาต่อสู้กับเราเหรอ <laughs> โอ้ยพ่อครัวมันตุ๋ยเรา เอาทางตัน คุณแจ๊บอกปล่อยหนูไปเถอะ ไม่ แกต้องอยู่กับฉัน ทำลายทิ้งให้หมด เป้าหมายใหม่อะไรอาหารบุฟเฟ่ ข้างบนเหรอ โอ้ประตูเยอะจัง อุ้ย มีแบบ นักรบเกาะ รอกินอาหารอยู่ รอให้หมดโอ้โอ้โอ้ ไอ้ฝั่งศัตรูคงแบบทำไมใจร้ายอย่างนี้ แล้วฉันจะกินอะไรล่ะ ติดขอบโต๊ะสินะ หรือจริงๆเราไม่ต้องใช้กุญแจก็ได้ถ้าเราเข้ามาทางนี้ได้ นั่นน่ะสิ เอาไปกิน แต่ทำไมบอมบอมสักทีเออ แล้วก็เจ็บเหมือนกันนะ เอาไอ้นี่ก่อนน้องกุญแจก่อน เอ้ย อย่าเผาน้องกุญแจสิ ทางไหนนะทางนี้เหรอ แต่ทางขวาก็มีเหมือนมีทางไปอยู่นะ อาจจะมีของ มีไหมนะ ไม่มีอะไรเลย <laughs> เอ๊ะมันมีทางลับไปอีกทางนึง ไม่ใช่ทางลับคือทางที่เราต้องไปนี่แหละ <laughs> นักรบชุดเกราะ เดินเสียงดังจัง เข้ามา เอ๊ะหรือว่าเราผ่านแล้วเหรอ มันบอกให้เราไปบัลลังก์แล้วแล้วเนี่ย ตรงนี้มีหีบ หรือจริงๆแล้วเราไม่ต้องใช้กุญแจไขก็ได้ถ้าเราเข้าอีกทางหนึ่งได้ สงสัย เอ๊ะ มีอะไรหีบเหรอ อุ้ย ธนูทรงพลัง อ้าวอ้าวอ้าว ธนูอย่างเดียวแล้วกันตอนนี้ โดนลุม โอ้มันเหมือนเป็นกับดักให้เราลงมาแล้วโดนลุมกินโต๊ะแล้วเนี่ย ตรงนี้มีหีบ แอนเดอร์ไมต์อีกแล้ว ให้สองอัน <laughs> ซ้อนสองอันเลย ตอนแรกนึกว่าเก็บได้ทีละอัน อ่ะให้อันนึง โอ๊ย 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 ไม่ถนัดอ่ะ ได้เสียงอะไรป้องแป้งป้องแป้ง ขึ้นได้สองทาง จริงๆตอนนี้เราอาจจะไม่ต้องใช้กุญแจแล้วก็ได้นะ เพราะเรามาอีกทางหนึ่งได้แล้วอะ แต่เราก็จะพกไปเรื่อยๆ เราจะไม่ทิ้งน้องกุญแจ <laughs> โอเค เราจะลงไปหาจอมมาร ตรงนี้เข้าได้ไหมเห็นมีแสงนึกว่าเข้าได้ มา อโปร โอ้ น่าจะเดินทางตรงยาวสินะ ไม่มีของต่อฝั่งนี้นึกว่าขึ้นไปได้ โอ้มีให้มีทางเข้าสามทางจริงๆก็เข้าทางไหนก็ได้แหละ แต่เราเดินเพื่อไปดูของเจอแล้ว เผชิญหน้ากับอาร์คอีเรนเจอร์ เข้ามาเลย โอ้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 กระเด็นกระเด็นกระเด็นโอ้ยหืม มาตั้งหลักนิดนึง โอเคได้เวลาบีมแล้วล่ะ เวลาบีม เอามา เออเจอพลังบีม โอ้ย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  บีม โอ้ยโอ้ย ดูไปก่อนละกัน พื้นที่มันต่ำกว่า มาอีกไหม หมดยัง ไม่น่าจะหมดง่ายๆอยู่บนบัลลังก์แล้วกัน อ๋ออ๋อยิงไม่โดน มันบัง โอ้โหเลือดลดไปเยอะเลย หมดยัง เฮ้ยมันมาอีกแล้ว ปุ๊บ บางทีเราก็ควรจะกิ้งหลบบ้างไม่ใช่ยืนประจันหน้าอย่างเดียว มาแล้ว laser beam ขึ้นมา เออ ขึ้นมาดิ เออ โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ เจอ laser beam เข้าไปเป็นไงล่ะ อืมธนูมันแรงจริง ไม่หมดอีกเหรอ โอ้ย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  โอ้ยเอ้าหล่นไปเลย เอากุญแจมาเนี่ย ธนูนี่แหละ มีต้องหกร้อยกว่าดอกใช้ให้คุ้มเลย เออ เออ ไม่เผาน้องกุญแจทำไมอ่ะ โอ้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  กลางบาเรียก่อน น้องลำมามาช่วยหน่อย โอ้โอ้ ธนูเนี่ยแหละแรงสุดละ แรงและเร็ว หมดยัง ไล่ ไล่ตามอาร์คอีเลนเจอร์ไป เดี๋ยวก่อนนะเราได้มาเท่าไหร่ เวลอัพได้แค่เดียว
The Arch-Illager escaped to the ramparts.
อาร์คอีเลนเจอร์ได้หลบ หนีไปยังป้อมปราการ
Press on, hero.
เร่งมือเข้าท่าน
You mustn't let him get away.
วีรชนท่านจะต้องไม่ปล่อยให้เขาหนีไป เกือบแย่เหมือนกันนะ เปิดดีซีได้อะไร ลูกธนูพลุพลังในการระเบิด ที เอ็น ที ประสานร่วมกับอัตราเร็วสูงในการเคลื่อนที่ของลูกธนูจะมีอะไรผิดพลาดล่ะ ฮะ ช่างไล่มน อ๋อเนี่ยพ่อค้าคนใหม่ที่เราได้มา เอ๊ะอยู่ไหนอะ ไปหาแป๊บ มีอะไรมาขายเอ่ย หน้าไม้คู่สร้างความเสียหายระยะไกลสามสิบคูณสองอ๋อยิงธนูสองดอกเหรอน่าสนใจ เกาะลากเน่า เลือดบวกร้อยยี่สิบสี่ลด cooldown artifact เมื่อใช้ยาโค้งพันเกี่ยวกับจนกลายเป็นเกาะอันประหลาดนี้เป็นรากฐานของการที่ธรรมชาติลงโทษ อืมเป็นเกาะที่เอาไว้ลด cooldown ใช่ไหมมันสวยดีนะแต่ไม่ค่อยดูไม่ค่อยมีประโยชน์เลย <laughs> อันนี้น่าสนใจแต่ว่าชอบธนูของเรามากกว่ามันยิงรัวเดีย ไอพ่อมดอยู่ไหน มีอะไรให้เราไหม อันนี้เหมือนปาระเบิดปะกับระเบิดกระจายโปรยระเบิดสามลูกไว้ที่พื้นรอบตัวคุณโดยมันจะระเบิดเพื่อเมื่อศัตรูศัตรูอยู่ในระยะอ๋อเหมือนถึงว่ากับดักรองเท้าไม่มีอะไรน่าสนใจไปดีกว่าของเรามีอะไรมั่งหายไปเลยแล้วกันไม่ได้ใช้อยู่แล้วอ๋อเอาของมาเพิ่ม artifact แน่เลยใช่ป่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวลองไปดูนะไม่รู้เข้าใจถูกป่ะนะถ้าใครรู้ว่ามันคืออะไรอะไรยังไงคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันอ๋อเข้าใจแล้วมันเอาไว้แก้ไขโอ๊ยกดผิดมันเอาไว้แก้ไขอาวุธเอ้ยไม่ใช่แก้ไขอาวุธมันคือแก้ไข artifact เช่นแบบว่าเนี่ยเราอยากเปลี่ยนอันเนี้ยเรายกเลิกอันนี้ได้แต่เราต้องใช้ทองอืมเข้าใจแล้วโอเคพอเข้าใจแล้วโอเคนั้นเดี๋ยววันนี้พอเท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามใหม่ในตอนต่อไปถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ